ครับผม
นะคะหลักสูตรปฐมนิเทศข้าราชการพนักงานราชการนะคะแล้วก็ในส่วนของพนักงานท้องถิ่นนะคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมดเพิ่งเสร็จ
อืม ใช่ครับผม
สดๆร้อนๆเลยทั้งหมด
ใช่แล้วนะฮะ
ห้าการนะคะสถาบันพัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายพลเรือนจังหวัดชายแดนภาคใต้นายธีรวิทย์เทียนพโรจน์ค่ะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานและเรียนเชิญนะคะ
เจ้าที่ของรัฐฝ่ายพลเรือนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอขอบพระคุณท่านอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมอบรมหลักสูตรพัฒนานักบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สงเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจนโยบายและยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ การสร้างผู้นำที่ทันสมัยก้าวทันต่อสถานการณ์โลกและการสร้างเครือข่ายในภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ การเสวนา กิจกรรมกลุ่ม รวมถึงการออกแบบภาคใต้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการได้กรุณาเปิดการอบรมและมอบนโยบายการดำเนินงานต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ผู้แทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าท่านผู้แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่าน ผู้ช่วยเลขาธิการสปต ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนที่ได้มาร่วม ในห้องประชุมแห่งนี้ นะครับในเบื้องต้นต้องขอบคุณท่านที่สละเวลา การปฏิบัติหน้าที่ของท่านในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทุกชั่วโมง โดยเฉพาะสถานการณ์ท่ามกลาง ทางความไม่สงบแม้ว่าจะเบาบางลงแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังแต่สำคัญมากกว่านั้นคือสถานการณ์ของโรคระบาด ซึ่งกำลัง แพร่ระบาดอีกครั้ง ท่านองคมนตรีท่านพลากรนะครับโสนรัตน์ท่าน มาเยี่ยมสปต ตั้งแต่ในช่วงเช้าช่วงสายแล้วก็จนถึงประมาณเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที หลังจากนั้นผมก็เดินทางมาพบท่านที่นี่ รับฟัง การทำงานการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งผมก็ได้บรรยายสรุปให้ท่านฟังแล้วก็ได้เรียนชี้แจงเรื่องราวต่างๆที่ทำงานในพื้นที่ภาคใต้ แล้วก็ได้กราบเรียนท่านว่า สิ่งสำคัญทางท่านแม่ทัพภาคสี่ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งห้าจังหวัด และส่วนราชการต่างๆวันนี้เป็นการ เพิ่มพูนความรู้นะครับข้างหลังผมน่าจะมีข้อความว่า ทีมบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปทุกวัน สถานการณ์ในประเทศไทยเปลี่ยนทุกวัน สถานการณ์ต่างๆก็เปลี่ยนรายวัน ทิศทางนโยบายของรัฐบาลก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง มาพบกันปีละครั้ง เพียงสองคืน สามวันรู้ต่างๆที่จะนำไปสู่การทำงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะนั้นกิจกรรมวันนี้ตามที่ผู้บริการชีวิตได้ชี้แจงเมื่อสักครู่ มิได้เป็นเชิญท่านมาพบกันเพื่อเพิ่มพูนองค์ความรู้ และก็ได้มีโอกาสได้สร้าง เครือข่ายการทำงานที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งในสามจังหวัดและสี่อำเภอเพื่อให้การทำงานในภาคใต้ เกิดประสิทธิภาพสูงสุด แต่มีทิศทางที่ดีขึ้น ดีขึ้นจากท่านทั้งหลาย ดีขึ้นจากทุกคน ดีขึ้นจากท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านดีขึ้นจากหัวหน้าส่วนราชการทุกกระทรวงทบวงกรมที่ทำงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอบคุณทุกท่าน และหวังว่ากิจกรรม สองสาม วันนี้ จะเกิดประโยชน์กับท่านทั้งหลาย ทีมวิทยากรที่มายกทีมกันมาหลายหลายแห่ง มหาลัยเกษตรศาสตร์ก็ยกทีมมหาวิทยาลัยลงมา มหาลัยสงขลานครินทร์และหลายส่วนในพื้นที่ ทีมงานของกระทรวงต่างประเทศพิเศษนะพวกนี้ก็มีหลายท่าน ท่านอย่างรองศาสตราจารย์ดอกเตอรอักษรศรี ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประเทศจีนอันดับต้นของประเทศ แล้วเป็นผู้จัดทำยุทธศาสตร์ชาติที่เราใช้อยู่วันนี้ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีด้านความมั่นคง ท่านนี้ก็เป็นหนึ่งท่าน ที่ได้จัดทำหลายท่านที่เชิญมานะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อเพิ่มพูนความรู้ของท่านให้มากที่สุดนะครับ ก็ผมใช้เวลาในการเปิดเพียงเท่านี้และจะใช้เวลาช่วงไม่นาน ที่จะเรียนชี้แจงเพิ่มเติมในเรื่องของการทำงานร่วมกันในภาคใต้นำไปเชื่อมต่อในการทำงานของท่านต่อไป นะครับ ก็บัดนี้ได้เวลา อันสมควรผมก็เปิดในกิจกรรม ในการจัดอบรมเรื่องของ ผู้บริหารทีมบริหารในจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณด้วยท่านทุกส่วนครับ มือขวาชี้ pointer ที่ ที่บนจอ แต่เนื่องจากวันนี้สภาพออกแบบของจอจะอยู่ในมุมสูงและก็ซ้ายและขวาจึงขออนุญาต ยืนพื้นที่ตรงกลางนะครับ แล้วก็หลายส่วนก็มีต่างๆผมพวกเรายินดีที่ให้ข้อมูลต่างๆกับท่าน สิ่งที่นำเรียนใน วันนี้ก็คือเรื่องของ บริบทของปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับในภาคใต้นะครับ ผมขออนุญาตใช้ไทม์ไลน์ที่ปรากฏเบื้องหน้า ว่าการเดินทางของพวกเรากว่าจะมาถึงวันนี้ ยาวไกล และมีจุดร่วมหลายจุดที่เราสามารถที่จะนำมาใช้เพื่อการคลี่คลายแก้ไขปัญหาได้ ถ้าท่านดูซ้ายสุด ท่านไปที่ยะลา นะครับ ซ้ายสุดที่นี่พุทธศักราชพุทธศตวรรษที่สิบสอง เราคงจะเห็นร่องรอย อารยธรรมวัฒนธรรมร่วมร่างมาจากที่เดียวกัน มีโอกาสท่านไปเยือนที่นั่น เราจะใช้สิ่งเหล่านี้มาเป็น มาเป็นแนว เราไม่อยากเห็นภาพนี้อีกในวันข้างหน้า เราไม่อยากเห็นภาพนี้อีกในวันข้างหน้า เราจะพยายามนะครับ ช่วยกันทุกคนทุกภาคส่วน การคลี่คลายผมเปิดภาพฉายภาพผ่านๆนั่นเองกดอย่างเร็วๆ แต่เชื่อว่าท่านเห็นภาพเหล่านี้อยู่ เดินไปสู่อาร์มคอนฟลิกต์เดินไปสู่ความเป็นพื้นที่ที่เป็นสังคมเชิงเดี่ยวเดินไปสู่จุดที่เห็นว่ามีความรุนแรงหล่อเลี้ยงตลอดเวลา และเป้าหมายสุดท้ายคือ กำหนดใจตนเองนั่นคือสิ่งที่ดำรงอยู่ ทุกๆอาทิตย์ยังดำรงอยู่วันสองวันที่ เรา ทำหน้าที่คลี่คลาย ส่วนที่บนเรื่องความรุนแรงก็ทำหน้าที่ในการจำกัดเสรีป้องกันบังคับใช้กฎหมายต่างพี่น้องตำรวจ พี่น้องทหารจะทำหน้าที่ตรงนี้เป็นหลัก เราฟื้นฟูสังคมวัฒนธรรมเพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ เราพยายามอำนวยความเป็นธรรมคุ้มครองสิทธิพี่น้องประชาชน สำคัญที่สุดคือแถวล่าง สีฟ้า อยู่คนรู้สึกว่า แผ่นดินนี้มีที่ยืนกับทุกคน แผ่นดินนี้มีที่ยืนกับทุกคน นั่นคือหน้าที่ที่เรากำลังทำในวันนี้ เพราะนี่คือสิ่งที่พี่น้องความมั่นคงต้องทำหน้าที่ของท่านทุกวัน จำกัดเสรีคุ้มครองป้องกันพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์และบังคับใช้กฎหมาย หลายแห่งก็เป็นชุมชนที่ถดถอยไป วันนี้ก็ช่วยกันเต็มความสามารถที่จะฟื้น สังคมวัฒนธรรมให้อยู่ร่วมกันได้ นะครับท่านจะเห็นบรรยากาศหลายแห่งวันนี้ก็เริ่มคลายตัวในทิศทางที่ดี การอำนวยความเป็นธรรมและคุ้มครองสิทธิต่างๆทางเจ้าที่สปตทั้งจังหวัดทั้งศูนย์รวมธรรมของจังหวัดตามแผน นะครับของกรรมการขับเคลื่อนของท่านรองประวิตรตามนโยบายรัฐบาลตามมติครม.ตามข้อสั่งการท่านนายกตามข้อสั่งการท่านรองนายก และสำคัญที่สุดก็คือโครงการตามพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบและพระวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เราเดินในกรอบของยุทธศาสตร์ชาติคือประเทศต้องมั่นคงมั่งคั่งประเทศก็คือเอกราชบูรณภาพแห่งดินแดน แน่นอนภาคใต้ นะครับ ประชาชนต้องมีความพื้นที่มั่นคงปลอดภัย ประชาชนไม่แตกต่างเหลื่อมล้ำและก็เกิดความเป็นธรรมในสังคม End state หรือผลลัพธ์สุดท้ายของแผ่นดินใต้ คือประชาชนต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีและอยู่ภายใต้ วิถีวัฒนธรรมนั่นคือ ต้องเป็นราชอาณาจักรไทยโดยสมบูรณ์
ในส่วนของแนวทางที่จะดำเนินการไปพร้อมกันทุกภาคส่วนในพื้นที่วันนี้มีมีแนวทางยังไงคะสปต.
การที่เราจัดกิจกรรมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราจะร่วมมือกันบูรณาการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับวันนี้กิจกรรมวันนี้ก็คือการการอบรมในคนในส่วนของทีมผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับคือระดับท่านด้านท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับในพื้นที่สามจังหวัดและสี่อำเภอด้วยความประสงค์ก็คือให้ทุกคนสามารถที่จะมีองค์ความรู้เพิ่มพูนความรู้และก็ทำงานร่วมกันในจังหวัดชายแดนภาคใต้ หน้าที่สบตบทบาทปัจจุบันคือได้ระหว่างกระทรวงทบวงกรมต่างๆแล้วก็หนุนเสริมเติมเต็มนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนราชการต่างๆและก็เร่งรัดผลักดัน เพราะนั้นการทำงานในภาคใต้ตอนล่างวันนี้เป็นภาพรวมเดียวกันนะครับแล้วดังนั้นงานอย่างหนึ่งก็คือเจ้าที่รัฐมีความสำคัญอย่างยิ่งที่บรรจุใหม่ก็จะจัดกิจกรรมปฐมนิเทศประมาณหนึ่งสัปดาห์สองในช่วงของกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือนัก บริหารรุ่นใหม่และทีมสุดท้ายระดับของท่านผู้กำกับท่านนายอำเภอและก็หัวหน้าส่วนราชการต่างๆก็มาประชุมปีละหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเพิ่มพูนองค์ความรู้ก็คือที่มา
ค่ะว่าขณะนี้มันมีเพิ่มหรือลดลง
ครับ
มากน้อยแค่ไหนคะ
คือสิ่งที่อยากสื่อสารต่อไปนะครับวันนี้ก็ได้มาพูดคุยกับทางทีมนักบริหารนะครับประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผมอยากนำเรียนว่า วันนี้อาจจะยังมีข่าวสารเรื่องความไม่สงบปรากฏขึ้นอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าโดยภาพรวม สิบเจ็ด ปีผ่านมาสถานการณ์ดีขึ้นเป็นลำดับ ดีขึ้นในสองส่วนก็คือหนึ่งสถิติความสูญเสียผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บต่างๆขึ้นเราสัมผัสได้ในเชิงกายภาพวันนี้ถ้าเราเดินทางในพื้นที่สามจังหวัดนะครับจากหาดใหญ่ลงไปในพื้นที่ตอนล่าง ผ่านเส้นทางถนน สี่สิบสาม สี่สิบสอง เส้นทางหมายเลข สี่หนึ่งแปด ลงไปยะลาสองข้างทางเราจะเริ่มเห็นอาคารพาณิชย์ เราจะเริ่มเห็นปั๊มน้ำมันเราจะเริ่มเที่ยวเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นนะครับในช่วงสงกรานต์เนี่ยถ้าหากไม่มีผลกระทบทางโรคระบาด เราก็เชื่อว่าผู้คนมากมาย นะครับการเติบโตของเมืองการขยายตัวของการลงทุนนักท่องเที่ยวในพื้นที่ดีขึ้น เพราะโดยรวมนะครับผมอยากนำเรียนว่าสิ่งที่รัฐบาลเร่งผลักดันในการแก้ไขปัญหาทั้งปวง ทางในมิติความบ้านส่งผลให้สถานการณ์ในภาคใต้ ดีขึ้นเป็นลำดับครับ
มาเที่ยวในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วจะได้รับ เอ่อสิ่งดีๆกลับไปหรือได้รับความปลอดภัยอะไร
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับผมเชื่อว่าในขณะนี้คนที่มาเขาเริ่มสื่อสารกลับไป แล้วก็ทำให้คนที่ยังไม่เคยมาภาคใต้มามากขึ้นเพราะสิ่งแรกที่อยากจะนำเรียนเรื่องความปลอดภัย นะครับในเส้นทางที่ท่านเดินทางนะครับจากพื้นที่ของหาดใหญ่ก็ดีลงสนามบินนราธิวาสก็ดีมุ่งหน้าไปยังจังหวัดยะลาอะไรก็ดีการนี้เจ้าหน้าที่ความมั่นคงทุกภาคส่วน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงหน่วยงานในพื้นที่ทั้งหมดก็ดูแลนะครับพี่น้องประชาชนดูแลความปลอดภัยด่านตามเส้นทางต่างๆก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยทั้งหมดและที่สำคัญก็คือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในปัจจุบันมีประชาชนในพื้นที่นะครับมีตัวแทนของประชาชนมีชรบมีอาสาสมัครคอยดูแลอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นก็อยากจะนำเรียนถึงที่ภาครัฐจะดูแลท่านอย่างเต็มที่ครับ
อืมไม่มีแล้ว
หนูจะถามเรื่องเอ่อว่า